เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้นะครับพบกับตัวเกม Ragnarok Rebirth ครับ Ragnarok Rebirth นะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของเรื่องวิธีการทำค่า เอ ที เค นะครับให้อยู่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน นะครับสำหรับสายฟรีและก็สายงบน้อยครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปไกด์ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่การ์ดไม่ว่าจะเป็นวิธีการหาการ์ดและก็อัพเลเวลการ์ดครับและในการเปรียบเทียบการ์ดนะครับถ้าเป็นสายของผมแล้วสายกายภาพนะครับก็จะเล่นในส่วนของ Physical Attack แล้วก็เปรียบเทียบในส่วนของการ์ด Mantis นะครับในส่วนของ Strength นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันว่าเอ้เราจะใส่อะไรให้มันคุ้มนะครับผมในตรงนี้นะและในเรื่องของการหาการ์ดนะครับว่าเราจะไปหาจากที่ไหนแล้วเราจะปล่อย เอ เอฟ เค อย่างอย่างไรนะครับให้มันได้มีผลและก็ได้การ์ดแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับผมและที่คิดว่าเป็นประโยชน์ครับในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ ยู จี Phone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ ยู จี Phone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา สามสิบห้า บาทครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน เอ ซี เค Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนนะครับค่า เอ ที เค ของเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็จะเกาะกลุ่มได้อยู่ประมาณใกล้ๆเคียงกันนะครับแต่ก็จะมีปัญหาในส่วนของว่าเวลาเราลงดันเนี่ยทำไมเพื่อนๆนะครับถึงมองว่าต้องการ เอ ที เค หมื่น ถึงจะลงสตรงสตูปอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test กันนะครับระหว่างในส่วนของการหาค่า เอ ที เค นะครับไม่ถึง หมื่น หาอย่างไรนะครับและเราค่อยไปเปรียบเทียบในส่วนของเรื่องของ P Damage Modify นะครับหรือค่าความเสียหายของ Damage ที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันว่าเอ้ยเราจะใส่การ์ดอะไรดีและเราจะใส่ยังไงนะครับมันถึงจะแรงขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปเปรียบเทียบพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับก็นอกจากการตีบวกอยู่แล้วนะเราก็จะได้ เอ ที เค นะครับอันนี้ผมไม่พูดเยอะนะแต่สิ่งที่ผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับว่า เอ ที เค ที่เราจะหามาได้เนี่ยให้มันแตะอยู่ที่ประมาณ หมื่น นะครับแล้วเราค่อยไป ทำค่าในส่วนของ P damage modifier ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นสาย mage เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปลงค่าความเสียหายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมที่ได้จาก damage ที่เราทำได้นะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าที่แรงมากๆนะครับ ถ้าเป็นสาย mage เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับโคตรแรงนะครับการ์ดเนี่ยอย่างที่บอกครับเราจะใส่การ์ดอะไรดี ถ้าเป็นผมสายกายภาพนะสาย mage เนี่ยก็ไป adapt กันเองนะครับ ถ้าเป็นสายกายภาพเนี่ยผมก็จะเล่นนะครับในส่วนของ Hunter เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับไปโฟกัสที่ค่า skill ของเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปอ่านเงื่อนไขของ skill ของเพื่อนๆนะครับอย่างเช่น Hunter ของผมนะครับก็จะสร้าง damage ธาตุอาวุธนะครับก็จะ สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะที่ผมอัพขึ้นมานะครับแล้วก็คูณด้วย Physical Attack นะครับนี่เห็นไหมเอาด้วย Physical Attack เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นะครับ แบบนี้นะ ก็เพื่อนๆไปดูทุกๆ skill เลยนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะ ของผมก็จะบวกอย่างนี้นะครับ เห็นไหม Physical Attack บวก ยี่สิบ คูณด้วย เอ จี นะครับผม skill ของเพื่อนๆเนี่ยต้องการค่าอะไรนะครับ ของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมก็ต้องการ Physical Attack อ่ะทีนี้เรามาดูค่า status นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราใส่การ์ดแมนติสนะครับ มันก็จะได้ค่า strength นะ แล้วก็ค่าน้ำหนักของนะครับผม ตรงนี้นะ มันก็ถามว่าได้น้อยได้เยอะได้มากเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดให้เพื่อนๆดูนะ ในส่วนของแมนติสของผมนะครับสามดาวนะเดี๋ยวผมถอดออกให้เพื่อนดูนะครับ อ่าสามดาวผมจะเทียบกับการ์ดมดสามดาวนะครับ อ่าเดี๋ยวถอดอาวุธออกให้หมดนะครับ อันนี้นะ โอเคนะครับ โอเคเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับค่า เอ ที เค ของผมเนี่ยก็จะลดเหลือ แปดพันสองร้อย นะครับ เปลี่ยนการ์ดมดออกนะครับ สามดาวเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่ในส่วนของเมนตีสนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเลเวลเนี่ยของผมทำแบบ หกสิบหมดแล้วนะ อ่า ก็จะตรงเป๊ะนะครับผมทั้งสองใบก็เลเวล หกสิบ เหมือนกัน เราก็จะเห็นว่า เอ ที เค ของผมนะครับ ก็จะหายไป หนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อย นิดๆนะครับผมก็จะเหลือ แปดพันหนึ่งร้อย นั่นเองครับ เพราะว่ามดเนี่ยหนึ่งก็คือมันให้ค่า Physical Attack แบบตรงๆเลย สามร้อยเก้า นะครับ อ่ะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมใส่อย่างนี้เนี่ยผมก็จะใส่มด สอง ดาวขึ้นไปนะครับ อย่าไปใส่ หนึ่ง ดาวนะ ให้เราทำสองดาวขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเราจะใส่แล้วก็ค่อยๆ build นะครับ ให้มันเป็นอ่าสัก ห้า ดาวนะครับ อันนี้เนี่ยมันได้ เอ ที เค เห็นไหมครับ รวมกันทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว ห้า ดาวครับว่า ห้า ดาวเนี่ยราคามันอยู่ประมาณไหนนะครับผม อ่าตัวนี้นะ เห็นไหม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับผมนะครับ การห้าดาวนะ ไม่แพงนะ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องไปประมูลกับชาวบ้านเอานะครับ ว่าเราอยากได้เท่าไหร่นะ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ อ่า modifier เนี่ยมาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเปลืองช่องสล็อตนะครับ การที่เราจะ build ในส่วนของ P damage modifier ของเราเนี่ย ถ้าเป็นสายกายภาพนะครับ ถ้าเราไม่อยาก build ในส่วนของการ์ด ถ้าเรายังไม่เปลืองงบนะครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องไปรีออฟนะครับ รีออฟของอาวุธนั่นเองครับผมนี่นะ ให้เราไปรีออฟให้ได้ P damage modifier ครับ เพราะว่าถ้าเราไปออฟในเมืองอัลเบอร์ตาเนี่ยอย่างน้อยนะครับเลเวลห้าเนี่ยเราได้ ห้าร้อยสิบสี่ เลยนะครับ ก็คือเยอะกว่าการ์ดห้าดาวนะ แต่การที่จะรีได้เนี่ยก็คือต้องเปลืองงบหน่อย หรือเราค่อยๆทำก็ได้ครับ ในการทำออฟแมว เราไม่ต้องซื้อในตลาดก็ได้นะ ครับค่อยๆ craft ไปครับ ค่อยๆ craft หินออฟแมวแล้วก็มาออฟแมวนะครับให้ได้ P damage modifier มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะ balance ยังไง ก็คือมีคนขายมดห้าดาวนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับผม หนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนเนี่ยก็คือ หนึ่ง เอ็ม นะครับการ์ด หนึ่ง เอ็ม ถามว่าเราเสียไป หนึ่ง เอ็ม เราได้ Physical Attack มาอยู่ที่ประมาณ ห้า ร้อยสิบห้า แต้มนะครับถามว่าคุ้มหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะแต่มันเป็น damage กายภาพแบบตรงๆนะครับอันนี้ก็คือถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ามันคุ้มนะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่สองใบห้าดาวนะครับมันก็จะเพิ่มมาอีกตั้ง หนึ่งพัน เลยนะครับผมอ่า damage เอ ที เค ของเราก็จะเพิ่มมา หนึ่งพัน นะทีนี้นะครับหลายๆคนนะครับ มีแค่เอาการ์ดมาใส่นะครับแต่ลืมนะครับอัพเลเวลให้กับการ์ดนะครับอย่าลืมครับ เอ ที เค ได้จากเลเวลการ์ดได้เยอะมากนะครับผมเอาล่ะเรามาดูนะครับการ์ดมดนะครับ เลเวลหกสิบนะการ์ดมดเลเวลหกสิบเนี่ยเราได้นะครับ เอ ที เค อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกเลยนะครับเราคูณไปทั้งหมดหกใบนะครับผมหกใบเนี่ยเราได้ เอ ที เค ตั้งเก้าร้อยเก้าสิบหกเลยนะครับก็คือโอ้โหอย่าลืมไปอัพเลเวลนะครับตรงนี้นะให้มันเป็นเต็มเลเวลหกสิบนะครับเราจะได้ เอ ที เค ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตั้ง หนึ่งพัน เลยนะทุกคนและอย่าลืมครับการ์ดอื่นๆที่ให้ เอ ที เค ด้วยครับทุกคนที่ให้ เอ ที เค นะครับอื่นๆเนี่ยก็จะมีสองส่วนนะครับก็คือ Talisman นะครับแล้วก็ Accessory นะครับเราก็ไปเลือกการ์ดที่ให้ เอ ที เค นะครับอ่ะอย่างเช่นนะถ้าเป็นเมอร์ลินนะครับอ่ะสายเจาะเกาะนะถ้าใครเล่นเจาะเกาะถ้าใครอยากบิวนะครับผมก็ไปอัพ เอ ที เค ตรงนี้นะครับให้มันเต็มเลเวลหกสิบครับก็จะได้มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับเลเวลการ์ดนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยทำขึ้นนะครับอ่ะอย่าลืมนะเลเวลการ์ดที่เพื่อนๆทำขึ้นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมครับว่ามันสามารถรีเอากลับคืนมาได้นะครับอ่ะผมจะรีให้ดูนะอ่ะอย่างเช่นทิศบัคนะครับผมไม่ได้ใช้แล้วนะอ่ะเพราะว่าผมกลับมาเล่นสาย fast นะครับผมไม่เล่นสาย เอ เอส ดี แอล อย่างนี้นะครับผมให้เรานะครับไปติ๊กคำว่าสร้างใหม่นะครับมันจะได้การ์ดเลเวลนะครับทั้งหมดที่เราเคยอัพไปเนี่ยคืนนะครับการ์ดไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ recover กลับมาครับเห็นไหมเราจะได้การ์ด อี เอ็กซ์ พี ของเรากลับมาครับอ่าอันนี้ก็จะกลายเป็นเลเวลหนึ่งนะครับอย่าพยายามเอาการ์ดนะครับไปอัพเลเวลการ์ดอ่ะอย่างเช่นถ้าผมอยากจะอัพตัวนี้แล้วผมไปเอาการ์ดแบบนี้ครับมายัดนะเสียของนะครับอย่าเลยนะครับผมอันนี้ต้องบอกไปก่อนนะอ่ะสมมุติว่าผมอยากจะอัพเลเวลนะครับให้ cri dam เนี่ยมันเต็มอ่ะผมก็เห็นไหมหลังจากที่เรา recover นะครับมันก็เต็มหกสิบอ่ะเราก็ได้ cri dam ขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับอืม damage ของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้ก็อัพให้ไปเลยนะครับผมถ้าเรามีงบนะครับถ้าเรามีงบเราก็ไปทำให้มันเป็นสองดาวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการ์ดไข่มดนะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้เป็นสองดาวดีกว่าช่วงนี้ตลาดค่อนข้างขายไม่ค่อยออกนะครับมันก็อืมอย่างที่บอกนะครับเราก็ต้องใจเย็นๆเอาเนาะขายอะไรได้แล้วค่อยบิวครับค่อยๆบิวไปนะครับอ่าการ์ดใบละสามหมื่นนะครับโอ้เสียเพชรเลยนะครับไม่พอนะครับอ่าเดี๋ยวเสียซื้อซื้อด้วยเพชรด้วยกันนะครับโอเคเราก็เอาขึ้นมาปังโอเคครับเราก็อัพขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือเราอยากไปทำเลเวลอ่าหรือหรือเราอยากไปทำสามดาวก็ได้ครับถ้าสมมุติว่าเรามีการ์ดเอ่อ accessory ใส่เพิ่มเติมนะครับเข้าไปอีกนะเราก็ไปทำสามดาวแล้วก็มาใส่เพิ่มอีกก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะตรงนี้นะครับไม่ผิดนะ โอเคครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม